สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเครื่องปรินเตอร์นะครับ เนื่องจากที่จะต้องเปลี่ยนเครื่องปริ้นใหม่ในระบบของปีหน้า ก็คือ ทางเรามันได้มีปัญหาเกี่ยวกับ Windows 10 ที่อัปเดต แล้วมันไม่สามารถแชร์ให้เครื่องลูกสามารถปริ้นได้ ดังนั้นเราจะใช้เครื่องปริ้นในระบบของปีหน้าเป็นเครื่องปริ้นที่ผ่านวงแลนโดยตรง โดยเราจะใส่ตามแต่ละฝ่าย ถ้าหากฝ่ายใดยังไม่มีก็ให้แจ้งเข้ามาในไลน์กลุ่มของ IT ได้เลยนะครับ เรามาเริ่มกันขั้นตอนแรกก็คือ วิธีใช้เครื่องปรินเตอร์ของเจ้ารุ่นนี้ก็คือเราจะใช้เป็น BROTHER MFC-T920DW เราจะใช้เป็นรุ่นนี้โดยส่วนมากนะครับ ขั้นตอนแรกก็คือวิธีการดูแลรักษาแล้วก็การใช้งานวิธีการใส่กระดาษ ก็คืออันดับที่ 1 ให้เราเมื่อเราติดตั้งให้เราเปิดเครื่องขึ้นมา ก็คือกดปุ่มตรงนี้ครั้งหนึ่ง จากนั้นเครื่องมันจะรีเซ็ตขึ้นมา เครื่องจะขึ้นหน้าเวลา วิธีใส่กระดาษ ให้เราเปิดลิ้นชักข้างล่าง ดึงออกมา แล้วก็เปิดฝา โดยเปิด มันจะมีกิ๊บเปิดตรงนี้ เปิดขึ้น พอเปิดขึ้นเสร็จให้เอากระดาษใส่เวลาปริ้นงานก็คือเอาด้านที่ต้องการปริ้นเอาลงด้านล่าง ก็คือพลิกลง ส่วนด้านที่ไม่ได้ใช้ก็ให้หงายขึ้น หลังจากนั้นก็ปิดฝา ปิดฝาเสร็จเราก็ยัดเข้าไปคืน ใส่เข้าไป แล้วก็ดึงถาดรองกระดาษออกมา เราจะมาดูว่าเจ้าเครื่องนี้สามารถทำอะไรได้บ้าง เราจะเปิดให้ดูนะครับ ก็คือตรงนี้ สามารถต่อกับ USB เข้าเครื่องแม่โดยตรงเข้าเครื่องคอมโดยตรง ตรงนี้จะต่อ ผ่านแลนก็คือเข้าในระบบ ของโปรแกรมเรา ระบบของทางร้านเรา ก็ให้สังเกตดูด้านข้าง จะบอก หลังจากนั้น เวลาเติมหมึกก็ให้ดันด้านข้างตรง ขอบไอ้แทงหมึก ออกมาอย่างนี้ครับ แล้วก็เปิดทีละจุก แล้วก็เติมสีเข้าไปตามสีที่บอก สีที่บอกก็ดูสามารถสังเกตดูได้ตามแถบที่บอกเนี่ยครับ ก็เติมตามสีพอเติมเสร็จ เติมให้อยู่ในระดับที่ลูกศรมันชี้ ตรงนี้นะครับ หรืออาจจะต่ำกว่านี้นิดนึงก็ได้ หลังจากนั้นก็ให้ปิดฝาเข้าไปคืน ปิดเข้าไปให้แน่น แล้วก็ ให้สังเกต หรืออาจจะสังเกตโดยไม่ต้องเปิดก็ได้ สังเกตให้อยู่ระดับขีดหัวขีด ถ้าต่ำกว่าครึ่งหนึ่งก็ให้เติมได้เลย หรือถ้า ใครอาจจะเช็คดูทุกวันได้ยิ่งดี ทีนี้เรามาดูกัน อีกพอร์ตหนึ่งมันก็จะมีเสียบ USB สำหรับปริ้นงานโดยตรงเวลาเราเซฟงานใส่ USB มา แล้วก็ด้านข้างก็จะมีพอร์ตผ่าน แฟกซ์ ผ่านใน วงของ โทรศัพท์ภายในได้ จากนั้น แถบด้าน ที่ใส่กระดาษด้านหลังสำหรับปริ้นกระดาษโฟโต้มันจะสามารถใส่ได้ทีละ แผ่นหรือ2แผ่นประมาณนี้ครับ ให้เปิดถาดขึ้นมาแล้วก็เอากระดาษใส่ แล้วเราก็สั่งปริ้นเวลาเราปริ้นพวกรูปภาพหรืองานที่มี คุณภาพการปริ้นเป็นรูปสูงอย่างเงี้ย ส่วนวิธีการดูแลก็คือ ปัดฝุ่นทุกวันแล้วก็มันเช็คว่าฝาข้างบนมีอะไรติดพวกลวดเสียบ พวกเศษฝุ่นติดเศษกระดาษติดอย่างเงี้ย ให้เช็คดูบ่อยๆ ส่วนข้างบนนี้ก็จะเป็นตัว ดึงกระดาษ สำหรับปริ้นโดยเราไม่ต้องเปิดฝาพับไอตัวสแกนขึ้นนะครับ ตัวนี้มันก็จะปริ้นได้รวดเร็วกว่า เราก็แค่ใส่กระดาษ เวลาปริ้นงาน อย่างเรา ต้องการหน้านี้ที่จะปริ้นที่จะถ่ายเอกสาร ให้เราเอา หน้าลง ให้เราเอาหน้าที่ต้องการปริ้น พลิกลง แล้วก็ใส่ให้ไปชน